นี่แบบ ยาวได้เลยเนี่ยถ้ามันชนะ
เซนอยู่นู่นเซนอยู่นู่นอยู่กับเหมย ว้าผาเซน
หลังแทงอยู่แม็กแทงอยู่หลังมึงมันยิงหลังมึง
เซนตาย
ดูกระสุนช่วยแบ็คอยู่แต่ว่าโอ้โหมันกำแพงกันแล้วแบบ กลับมาหมดเลย
ไปแบ็กอยู่แบ็กช่วยอยู่แบ็ก
ถอย ถอย
ไอ้เหี้ย
มานะ
จริงตัวบินน่าจะแบบปีนกำแพงมาแล้วก็ยิงฟรีไม่ใช่เหรอวะไอ้เหี้ย
เหมยตาย
มันมาลุมไม่หันกันมาลุม ตัวที่จะตายอะ เซนอยู่นี่นะ
ยิงตัวตาย
สวยแบ็ก
โอ้เซนไอ้เหี้ยธนูคลิกขวาเซนระเบิดไปเลยไอ้เหี้ย
ไม่ได้พอ ไม่ตัวเดียวตัวเดียว ตายสวยเออเฮ้ย
ไอตัวธนูยิงโดนบ่อยอยู่เห็นธนูปักบ่อยมาก
ใช่เมื่อกี้กูยิงพระจะตายแม่งปักใส่เซนแม่งระเบิดไปเลย
เราต้องเล่นกัน3คนนะมันน่าจะมาคู่กันเมอร์ซี่กับมันอะ
ถ้าเข้าไปเราโดนขัง เดือด
อืมเข้าไปเดินขังอยู่อย่างเงี้ย
คือใครวะ
เอ้า
เอา
เอ้าไอ้เหี้ยโดนพระ
มีเมอร์ซี่มีเมอร์ซี่
มึงหลังมึง ริปเปอร์วะไป
ยิงแทงอยู่
มาจะเข้ามาจะพอย
แทงแตก
ดูกระสุนอยู่ ไอ้เหี้ยเหมยไอ้สัตว์ ริปเปอร์ไอ้นี่ริปเปอร์อยู่ข้างหลัง ดูกระสุนอยู่
สวยไหม
ล่วงไว้ไอ้สัตว์
เฮ้ย เฮ้ยทำไมกูรู้สึกว่ารอบนี้แม่งเล่นเป็นจังหวะมากเลยเนี่ย
มันเล่นเป็นอ่ะไอ้พวกนั้นเล่นเป็นเว้ยทีมเราอ่ะ
ยิงเล่นเป็นแล้วยิงโดน
โอ้โหหิวนะ
ไอ้เหี้ย
เอาแล้ว
เอาแล้วเอาคายแม็กละ
ไอ้เหี้ย โอ้โหสัตว์ไม่งจะตายอยู่แล้วเหี้ยฮิวแม่งติดตัวแม่ง
เริ่มใหม่สักเรา99แล้วไปชนะอีกไฟเดียว
โอ้ไม่น่าเลยไอ้เหี้ยอย่างนี้เก็บไว้4 point ดีกว่า
เราไม่มีความคิดไง
<laughs> ลืมดูว่ามัน99
โอ้ย
โอ้ยเหี่ยวโคตรแรง
ยิงเอา
มันลดกรอบไง
สแปมใส่หัวมาระวัง
กูวับขึ้นบน
เอ้ยแม็กเข้าแล้ว
เซนอยู่ไหนวะ
เต้นอยู่ข้างหลัง
ยิงเหมยก็ได้อะ
เนี่ยอยู่ใน point เนี่ยเซนอยู่หน้าเนี่ยเนี่ยตรงเงี้ยตรงเงี้ยแบ็คข้างหลังมึงอ่ะตายแล้วเนี่ย
ยิงอยู่ยิงอยู่ โอ้โหนันติ
โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ยตีจนได้สัส โอ้โหเหี้ยไฟมันอัพลาวามาก่อนเหรอโอ้โหเหี้ย
ตอนนะแม็กตายแม็กตาย ทีเราตายเยอะ
ไอ้เหี้ย
ริปเปอร์ว่างเลยไหม
โอ้ มันมีอันติไอ้เหี้ยเซนเมื่อกี้พีคเลยอ่ะ โอ้โหไอ้เหี้ยยากอะเนี่ย
เอามาใหม่อาติวใกล้มีแล้ว
เอาเส้น
ไฟเดียว
เล็งดี แม็กจะเข้าบอกนะให้แม็ก
เมื่อกี้แม่งทีเหมยอ่ะ
เฮ้ยตายคนหนึ่งที่กดตายตัวจริงตัวจริงตาย
หัวหาเสร็จแล้ว
ริปเปอร์
เอาเลยเออเต็นตาย
ริปเปอร์หนึ่งริปเปอร์หนึ่ง
ริปเปอร์จะตายริปเปอร์จะตาย ริปเปอร์ตายริปเปอร์ตายโอ้โห
อันติไอ้
ไอ้เหี้ยกูระเบิดไปเลย
ทำไมโดนกูด้วยวะโคตรดี
อีดีว่าไอ้เหี้ย เราได้เปรียบอยู่นะ
ไม่ตายไม่ตาย
ไม่อยู่วะ
ไอ้แบ็คยังอยู่ เราอยู่เยอะเยอะมากอะ เดี๋ยวแค่ดีว่าตัวเล็กอะไอ้เหี้ย
เยอะ
ชนะอยู่
99เหมือนกัน
ไอ้เหี้ยกูตกหุ่นชิบหายแล้วซวยเลย
นี่พอยนี่พอย
ซวยโคตร ไอ้เหี้ยอะไรอะโอ้ โอ้โหไอ้เหี้ยแม่ง
ว้าไป
ลง
สวย
ตาย
มันก็ไม่มีหมอเออไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ตกหุ่น
ไปด้วยตรง
แต่แม่งป่วนจริงไอ้เหี้ยพื้นลาวาไอ้เหี้ยยิงแทบยิง
มันเข้าไปนัดนึง เข้าหน่วยอีกนัดนึงดิปเปอร์
อ่ะกูวับแล้ว เออนั่นแหละ
ท้ายอยู่นี่อะโอ้โหไอ้เหี้ยเหมยยิงระเบิดเลยไอ้สัตว์
มันยืนแทงมันอยู่แทงมัน
ไอ้เหี้ยเหมยแม่งทีมันน่ะไอ้เหี้ยเฮ้ยเหมยเนี่ยไอ้เหี้ยฆ่ามาดิไอ้สัตว์เอ้ยมันกระแพงเฝ้ากูเว้ย โอ้โหไอ้เหี้ยแม่ง
โอ้กูตายเลยโอ้มาถึง
เออ
เราไม่ดีเลยจังหวะเราไม่ดีเลย เข้าไปฟรีหมดเลย
คือ เข้าไอ้เหี้ยต้องบอกว่าธนูฟรีสุดแล้วนะเว้ย มันฟรีสุดเลยนะเว้ยมันลุมกูกับแบ็คนะเว้ย มึงไอ้แบ็คอยู่นานด้วยนะ
โอ้โหใช่ไหม
ตายได้ไงก่อนไอ้เหี้ยแม่ง
ติดป้าข้างหลัง
พอกูวับปุ๊บ
เนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ยมันไม่ได้ผีเผลอเหี้ยอะไรอะ
ตายตาย อ้าวตายสองเลยยิงหัวสองที แม็กดันเลยแม็กดันได้
มันอยู่เนี่ยกูดันมันอยู่เนี่ย
กูดันไปหาดีว่า ไอ้เหี้ยรถเกาะกูอีกไอ้เด็กเหี้ยนี่
เนี่ยยิงมันอยู่เนี่ย
ช่วยแบ็กอยู่ไม่มีสู้ๆนะ
กูไล่มันกูมันไล่มา
6 วิ นี่ป่ะนะ
โอ้ย
ไม่มีสู้ๆมีสู้โอ้โหตาย
ว่าแม่ง
ได้เซ็นมา
เจอท้ายตัวหนึ่ง
โอ้ตีแต่กูเนี่ย
โอ้ผีฆ่าแล้ว reset skill นี้ ตัวธนูแม่งโดนดีว่า คือจบเลยดีว่าคิริโกะแม่งฆ่าไม่ตายเฮีย เออดีแล้วมาอยู่กับกูให้กูปั๊มมาตีง่ายๆมึงอะ
ริปเปอร์ตาย
<laughs> โอ้ยเฮียแตก
เรามากองที่รถ
โดนดัน
คือมันไม่ได้ออกแท้งเหมือนกันนะแต่ว่าทำไมอ่ะไอ้เหี้ย
เซนเปิดอติไปแล้ว มันกันตัวเองตาย
มาซี่ตาย
รถเราตามมันเยอะมากอ่ะ อ่า
Reaper มาที่เรา
มีดูกระสุนไหม
ดูดูดูโอ้แตกหุ่นแตกไปแล้วไอ้เหี้ย
Reaper ที่กู Reaper ที่กู
โอ้ตีเหมยไม่ไหวตายหมด
หัวได้คีย์หรือกดตัวเดียว
คือมัน
โอ้ไม่ไหวว่ะ
น่ะจะต้อง one shot kill Reaper ที่เข้ามาเว้ยเพราะกูกับแบ็คถ่วงข้างหน้าเยอะมากอ่ะ ไอ้เหี้ย
ไกลว่ะ
เปิดอะไรอีก
เพื่ออะไรอ่ะไอ้เหี้ยเนี่ยยิงมันไม่ตายเนี่ยทำไมอ่ะกูดูดกระสุนมันไม่ได้ดูดเลือดเลยนะ เอ้ย
วับละ โอ้โหกระแพง
รถเกาะสู้ไม่ได้รถเกาะปุ๊บแม่งซัดล่วงเลย damage มันมีนะเว้ยแต่ว่า
กูดันรถกูดันรถนะมึงเล่นกัน
ยิงไม่ตายอ่ะ ปิดสกอร์ไม่ได้อ่ะไอ้เหี้ย
ต้องช่วยแบ็ค
โอ้โหเหี้ย
ไปกี้
คินิโกะยิงหัวกูก่อน เฮ้ย
ตายสวยหนีไปทางนู้น save หน่อยแบบระวังนะแต่ว่ามันเล่นดีๆสวยๆรัดที่
เดี๋ยวมันซุกมากูดูกระสุนเนี่ยกูดูกระสุนอยู่
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้แล้วกูรถจะไปเรื่อยเราจะเท่าไปแล้ว
โอ้โหคีริโกะเกือบตายแล้ว
เราจะแตก
ดูกระสุนอยู่ไหน
สวยไหมสวยสวย หุ่นมันแตกหุ่นมันแตกช่วยกูหน่อย
โอ้ยกูทับฆ่าไป ไอ้นี่แล้วฆ่า Reaper ไปแล้วแล้วก็ทับพาตายไป สองตัวกูฆ่าไปสองตัวแล้วอะ
โอ้โหเฮียแม่งวับหนี โอ้คีริโกะตายแล้ว เฮีย
พารถก่อกูไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย้
โอ
โอ้แม่งยังฮิวเหมยอีกโอ้ยไอ้เหี้ย
โหไม่ไหวปะ
เออ คือ
ไม่ทันเลยฮะ
กูบอกเลยนะยิงเยอะแต่ปิดสกอร์ไม่ได้เว้ย
ไม่ทันเลยครับ หัวคิวน้อยมากเลย
มัน
ถ้าว่ามันยังพอกดอันติได้
เดือดโคตรถึกอ่ะกูนะ Reaper ถึก
เซนอยู่ วับโอ้โหแม่งเดินออกมาแล้ว
โอ้แม่ง
โหยโคตรเร็วอ่ะ
มันลดเกาะไงกูโดนหลายรอบแล้วเนี่ย
ริปเปอร์ตายริปเปอร์ตาย
ตามแบ็คอยู่
เหมยจะตาย
เซนอยู่ในห้องทางซ้ายนะมันยิงอยู่ซ้ายมือเนี่ย
รอดมาได้ยังไงวะกู
ยิงแทงอยู่
เซนจะตายแล้วอยู่ข้างนอกเนี่ย
ยึด ยึดพอยยึดพอยนะแม็ก
โอ้โหไอ้เหี้ยกูแตกว่ะไอ้เหี้ยมันถอยกลับมาหมดเลย
ยึดพอย
ไอ้เหี้ยมันถอยกลับมาลุมกูเฉยเลย
กูยึดพอยกูต้องยึดกูต้องยึดพอยกูต้องยึดพอย
กลับไปอยู่ พยายามถอยกลับไปเนี่ยโอ้โหไอ้เหี้ย
จะแตกแล้วแตกแล้วคุณมัน
นี่ขึ้นหุ่นได้อยู่ขึ้นหุ่นทันได้
แตก อย่าตายอย่า
แทงคนมาแตกคนมาแตก
มีไฟอยู่
เอาไม่กล้ากระแพงอ่ะสวยนั่นแหละ
ได้
ได้พอยแล้ว
ถอยมาอยู่
เหมยกิ้งฟรีหลายรอบแล้วนะ
ติดป้าหลัง ครึ่งหลอดแล้วมีหัวไหม กด E ไปแล้วอีไป
ไปไหนแล้วบินไปไหนบินหน้านี่บินข้างหน้านี่
โอ้โห
โอ้โหไม่ไหววะคนเดียวเลย
โอ้โหไอ้เหี้ย
ในอันติเซฟ เอ้ย
เพื่อตาย
เอ้ยเมอร์ซี่ชุบอยู่
ว้าไปแม็กตายพอดีเลยไอ้เหี้ย
แทงหน้ากู
เหมย โอ้โหเหี้ยมันจะตายแล้วเหมยโอเคสวยโอ้เหี้ยระเบิด
จะเรียกคนตรงหน้ากูเหรอ
ดีว่าสวยแบ็ค ไปยึดพอดีเลยพระฆ่ามันได้
เว้ย
มันเอากระโดดถีบมันหนีสัตว์เลย
โอ้โหไอ้สัส
เดินไล่ฆ่าแม่ง
นี่ไปไว้
ดิปเปอร์แบ็ค ไล่ยิงโอ้โห
โอ้โหโอ้โหยิงกูตายเลย
ไอ้เหี้ยแม่ง ulti คิริโกะมายิงรัวๆกูตกหุ่นไงโดนหุ่นดีว่ามันระเบิดใส่ ไอ้เหี้ย มายึด point ในอ่ะเอา point ในเก็บชีวิตไว้เอา point ใน
แบ็ครอดปะ
รอด
ดิปเปอร์มา
นี่มาเลยสัตว์
สวยสวยสวย โอ้แต่น่าจะมันน่าจะเกิดทัน
เกิดทัน20 วินะ
ถ้าทำให้ดีว่าตัวจิ๋วมันตกหุ่นได้ก่อน
ว่าเซน โอ้โหกำแพงช่วย
ช่วยแบ็ค
กำแพง ไอ้เหี้ยเหมยฝั่งหนูแม่งกวนตีนยิบหายเลยสัตว์
ถือว่ามันเสีย skill ฟรีเนี่ย ริปเปอร์เกือบตาย
โอ้โหไอ้เหี้ยกูจะแตกกูจะแตก
โดนรถบอก
ดูกระสุนอยู่
อยู่อยู่แบ็คต้องรอดแบ็ค
รอดอยู่รอดอยู่
ถอยมานะไอ้เหี้ย
เซตเปิดติมันจะตายเมื่อกี้
มันตีแล้ว อย่ายืนแล้ว damage นะ
ติหมดแล้ว
เหมยข้างบนนะระวังนะ
ริปเปอร์ไปไหนวะ
โอ้โหไอ้เหี้ยแม่งหลบไปข้างล่างมันหลบไปข้างล่างหลบทัน
มันหลบมันหลบโดนทำโดนทำโดน
โอ้โหไอ้เหี้ย
โอ้โหโดนหุ่นฮับไม่มีที่หลบ
โอ้โหไอ้เหี้ยแม่ง
โอ้ยแบ็คยิงโคตรเยอะ ธนูกูไม่เอาเลยรอบเนี้ย
โอ้โหริปเปอร์วับกำลังจะมาหามันวับ
แม่งหลบกันเร็วมากอ่ะไอ้เหี้ย สุดท้ายจะตายแล้วแบ็ค
โอ้โหคิริโก save
นิดเดียวเอง ไอ้เหี้ย
คิริโก save มันเมื่อกี้
โคตรนาน มันจะไม่ไหวแล้ว
ulti อ่ะ
นี่แบ็คอยู่
พอยังไม่เป็นของใครอ่ะ
ริปเปอร์ริปเปอร์ ไม่ตายเปิดตีสองรอบไม่ตาย
ไม่ตายไม่ตายอะมันแอบมันเล่นกันเป็นไหนปะ โอ้โหไอ้เชี่ยมันผลักดูดิดูเหมยมันผลักกูกลับเข้ามา
ไอ้เหี้ย โอ้ คิริโกะอมตะเลย
ไอ้เหี้ยแม่ง คือมันหลบกันหมดเลยนะเว้ยตอน ulti อ่ะไอ้เหี้ย
มันมีที่มุมเยอะไง
มุมมันแอบปุ๊บ
ไม่รอดมารอบนี้
ไม่รอดว่ะไอ้เหี้ย
ริปเปอร์มันถึกมากอะสำหรับกูนะพวกเลยยิงหัวแม่งแทบไม่เข้าอะเอาหุ้นจริง
หลอกเกาะมา
อืม
โอเคมันไม่มีใครมาซ้ายด้วย
อยู่นี่กันเต็มไปหมด
นี่เซนนี่
เหมยอยู่นี่เนี่ยเหมยอ่ะ เฮ้ยสวยกันกระแพงไอ้เหี้ย
ยัดโดนนะ
เหมยกิ้งไปแล้วเหมยกิ้ง
ด้วยป่ะกิ้งอ่ะกูยิงมันอยู่เนี่ย กิ้งอยู่เนี่ยไอ้เหี้ย
ตาย
ตายไอ้สัตว์
ริปเปอร์ข้างหลังริปเปอร์ที่กู
คินิโกะแม่งไอ้เหี้ย
มันหุ่นแตกหุ่นแตกเราได้
คินิโกะอยู่ข้างบนนะคินิโกะอยู่ข้างบนนะ
มัน
ริปเปอร์ไอ้เหี้ย โอ้แม่งตายยาก
ไม่แปลกอะมีดูดเลือดคือถึงขนาดนั้น ดันหุ่นด้วยนะอย่าลืมดันหุ่นนะเว้ย
ที่หิวไอ้เหี้ย
กู จะเข้าเสร็จแล้วบอกนะ
เข้าอยู่เนี่ย
อันนี้กูไม่
โอ้โห
ตายตายเซนตาย
ลุมไม่จะไปลุมมึง
คิว ริปเปอร์อยู่กูนะการอยู่เนี่ย
มันถอยไปแล้ว
เฮ้ยหนีไปแล้วถอยไปแล้ว
โอ้โหไอ้เหี้ยโคตรแรง
ไม่มี โอ้ยไอ้เหี้ยกูว่าแล้วมันมีทั้งผีมันมีทั้งไอ้นี่นี่หว่าดูดกระสุน
แทงมันตายแทงมันตาย
ริปเปอร์เหมือนยังอยู่ปะเอาตายไปแล้วสวย
ตายแล้ว
ตายแล้วตายแล้ว
สวยไหมโอ้ยยังฝั่งนู้นมันยังหยุดไอ้แบ็คไม่ได้เว้ย
ยิงยังไงฮะพายิงตรงไหน
หน้าต่าง
อ๋อกูว่าแล้วไอ้เหี้ยทำไมมันตายยากกันแม่งคินิโกะวาร์ปไอ้เหี้ยเหมยแข็งไอ้เหี้ยริปเปอร์ผีได้
โดนไฟเหมยอย่าโดนไฟดีว่านะไฟมันแรงมากเว้ยมัน80เลยเว้ยไม่ได้มองเดี๋ยวว่าเว้ยมันเท่าไหร่
แม่ง
เหมือนกำแพงไปแล้วเหมือนกำแพงไปแล้ว
ขวาเหมยตัวเดียวขวาบน เหมยที่รถแม็ก
เนี่ยเห็นปะมันขัดกูยังไงอะ ยิงอยู่ยิงอยู่โอ้โหไอ้เหี้ยแม่ง
ข้างที่รถเต็มเลยข้างหลังเต็มเลยข้างหลังเต็มเลย
กูก็ข้างหน้าอยู่พากับเหมยเนี่ย ยิงกูเนี่ยยิงกูรัวๆเนี่ยไอ้เหี้ย
กูฮิวมันอยู่
โอ้
พาอยู่เนี่ยไอ้เหี้ยนี่เห็นปะเลือดสามสีอะพา
กูตายแล้วกูตาย มันตีชุบได้ไหมเนี่ยโอ้ชุบได้แต่มันก็ตายหรือเปล่า
ไม่ตายเมอร์ซี่ยังอยู่ เผาโคตรแรงไงเหี้ย พี่ออกต้านเวทไปดิเหี้ย ถอย
โอ้เหมยแข็งเยอะ
ไม่มีใครตายเลยเฮ้ยมันมี skill ตัวรอดกดไว้ใช้กันหมดเลยอะ ดูกระสุนอยู่
หุ่นแตกหรือว่าหุ่นแตก
ถอยมารวมกันก่อนนะหุ่นเรานำเยอะเลย ดูกระสุน Reaper อยู่
เดี๋ยวไปอยู่ตัวเดียวแบ็คแบ็คเจอตัวเดียวที่เรา
เดี๋ยวกูยิงเซนอยู่
เหมยข้างหลังนะ
เซนตาย
เหมยข้างหลังนะตัวหนึ่ง
ยิงอยู่ยิงอยู่มันไอ้นี่ยิงกูแล้ว
Reaper ด้วย Reaper ด้วยเอ้าเราชนะมันออกจากหุ่นมันออกจากหุ่นหมดโอ้โห
อ้าว โอ้ยโห
กันไม่ไอ้เหี้ย
เฮียยิ่งเล่นไปไอ้ธนูแม่งยิ่งกากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเลยอ่ะ
3,000
โอ้ไฟดีว่าแม่งไฟแบบแรงมันไหลนรกเลยอะเลยไฟโคตรแรงไง
กูต้องไปเล่นแบบมันแล้วกูว่า ulti ไม่มีผลแล้วต้องเปลี่ยนแล้ว
หาก่อนกูอยู่ไหน
นี่ท้ายอยู่ตรงกลางเลยโอ้โหไอ้เหี้ยแม่ง
ยิงแทงแล้วกันตอนนี้อ๋อเห็นแล้ว
นี่พายอยู่ขวาเนี่ยขวาเนี่ยทางซ้ายทางซ้าย
เยี่ยเหมยแม่งสโลว์
ซ้าย
เห็นแล้วเจอแล้วว่าใส่แล้ว
ถ้าอยู่ทางซ้ายเนี่ย ยิงอยู่เนี่ย โอ้โหไอ้เหี้ยแม่งยี่เหมยแม่งไอ้บ้าบินมาไอ้เหี้ยแม่ง
นี่ต้องช่วยหมดเลยเว้ย
Reaper Reaper อยู่
ตายแล้วตายแล้วเซนตายเซนตาย
ไม่ช่วยหมดเลย
ล็อก Reaper อยู่ไม่ให้มันยิง
โอ้
ส่งเวลาอยู่เอ้ยมันไปข้างหลัง
ดีไหม
ช่วยแบ็ค
Reaper ไปอยู่ มันไม่ได้ยิงนะ Reaper
ตายตายเหมยตาย ยิงแทงยิงแทง
Reaper ติดไฟอยู่อย่างเงี้ยอยู่นี่หน้ากูนะ Reaper ยิง
แทงไม่ตาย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  ลองไฟ
Reaper ตาย
Reaper ตาย Reaper ตาย เหลือแท้งเหลือแท้งเหลือแท้ง โอ้ยพารถเกาะอยู่ไหนโอ้ยเหี้ยลบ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 โอ้โหไอ้เหี้ย
ล
ตายตาย มันเรียกผมไม่ทัน
อินิโกะ โอ้พารถเกาะกูจากไหนเนี่ยไอ้เหี้ย เอามุมตรงกลางอ่ะ
มันหัวแบ็ค ไปไหนแล้ววะ
ไปก็ได้ช่วยกันเยอะที่หาย เอายิงมาหากูอีกโหแม่งกำแพงกัน
ลองดีมาก <laughs> Reaper ใน point นะ
ไฟเรานะไฟเรา40
แล้วเราหนีบินหนีไป ดูดกระสุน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  โอ้โหไอ้เหี้ยดูดไม่พอ ยิงก่อนแล้วไอ้เหี้ยจังหวะนี้
เล่นดีมากดิปเปอร์อยู่นี่นะ
ยิงอยู่ครึ่งหลอดแล้วเนี่ยมันไม่ได้ยิงมันไม่ได้ยิง Reaper หนีไปแล้ว Reaper หนีไปไปขวาไปขวา Reaper อยู่ขวา
ยิงอยู่ยิงอยู่
ลง point ลง point
ช่วยแบ็คอยู่
โอ้แม่งช่วยกันดีที่ไหน
ไป
Reaper warp อีกแล้ว ที่เดิมเลยดูกระสุนอยู่มันไม่ได้ยิง
หรอยิงเซนเอาหนีไปแล้วมึง
เฮ้ยกลับมาหาดีว่าก่อนดีว่ามันจะแตก
เซนตาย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 
Reaper อยู่ที่เดิมแบ็คทางหน้าทางเข้าทางขวาเอ้ยมัน warp ไป
อยู่
กิ้งกลัวตายกิ้งกลัวตาย
เอ้ย ไอสัตว์มึงปั่นอยู่มึงหลบไม่ได้
เหมยยิงเหมย เหมยกิ้งไปแล้วเหมยกิ้งไปแล้วเหมยกิ้งไปแล้วกิ้งมาชนกูเนี่ย
แบ็คจะตายแบ็คจะตายแบ็คจะตาย
อ้าวกิ้งหนีนั่นแหละ
โอ้
นะเอ้ยมาเว้ย
ย โอ้ย
ตื่นตื่น
กูแข่งอยู่หรือไงเนี่ย
เออกูเห็นเลยไอสัตว์ปั่น
ระวังนะ
อันเนี้ย
ไฟแม่งโคตรแรงบอกเลยนะอย่าเหยียบไฟเด็ดขาดนะอย่าเหยียบเลยนะฮิวก็ไม่ทัน
คือ คืออันเนี้ยเราเอ้ยโอ้โห
มีชุบชีวิตอยู่
ชุบได้ชุบได้โอ้
รอใกล้กับนี้ก่อน
คือเรา
บอกเลย มามาข้างหลัง
ลบไปเรื่อยนะอย่างเงี้ย
มาที่มาข้างหลัง
เกือบตายเลย
คือ ไม่บินเข้าไปนะดันแม่งรอแบบ
ใช่ใช่ใช่จังหวะจังหวะจังหวะ
นี่ ถ้าบินเข้าไปไปปล่อยไฟอย่างเดียวนะแล้วก็กลับมา
ป้าข้างหลัง
กูดูกระสุนอยู่
ครึ่งหลอดละ
อีไปแล้วหนึ่ง
ดูไฟนะระวังไฟนะ
เอาเราบอกนะ
กูว่าหาเซนกูหาเซน
จะได้ดันกัน
มันไปช่วยมันกลับไปช่วย ดูกระสุนอยู่เหมือนกัน Reaper อยู่ซ้ายนะ
โอ้โห
โอ้โหไม่ทันว่ะ
สโลว์หาย
โอ้ไอ้เหี้ย
แม็กกลับแม็ก สวยแม็ก
มาซีชุบกู
สวยสวยสวย
อยู่พระไอ้เหี้ย
สัตว์โคตรเยอะเลย
มันจะลุยแบ็คมันจะลุยแบ็ค ดีว่าบินนำทางให้เลยอ่ะ
กูอัพหลัง
ช่วยแบ็คอยู่ เต้นเต้นตายสวย
เซนตาย ยิงเจเปอร์อยู่
Reaper อยู่กู Reaper อยู่กูดูกระสุนอยู่
ฮิวอยู่ฮิวอยู่
ตาย
โอ้ย
อีเหมยสัตว์สโลกูจัง
ไอ้เหี้ยรถแม่งนำไอ้สัตว์เกิดส้นตีนนี่ไง
เฮ้ยคิดก่อนตัวจริง อย่าตายอย่าตายอย่าตาย
โอ้โหไอ้สัตว์เอ้ย
โอ้โหกูโดนทับเว้ยเอ้
ไอ้เหี้ยแม่งไอ้เหี้ยเอ้ย
ย
มัน warp ได้หมดเลยอ่ะไอ้เหี้ยแม่งน่าเบื่อว่ะแค่แบบ
ใช่มันอย่างนั้นแหละ ทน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 
อีกว่าตาย
โอ้ยเหี้ยแม่งกิ้งชนกูไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยมันไม่มีใครที่ โอ้โหกำแพงมันจะตายอยู่แล้วกำแพง Reaper ดูกระสุนอยู่ เหมยก็ไอ้นี่ไปแล้วนะ skill ป้องกันได้หมดแล้ว
ไปแล้ววะ
โอ้โหไอ้เหี้ยกิ้งอีกแล้วกิ้งอีกแล้ว ที่รถใครโดนมาเนี่ยไอ้สัตว์
แม่งกำแพงสโลว์
ฟัง
มันไม่ตายอ่ะไอ้เหี้ยเอ้ย
โอ้ยกูไหวไหม
เย้
ไม่ไหวอ่ะ
ริปเปอร์หลังแบ็ค
ว่าหาเสร็จละ แม่งหนีเลย
แม่งพอเป็นดันทำไมมันต้องเป็นดันรถสองอันด้วยวะไอ้เหี้ยพอเป็นดันรถไอ้ธนูมันแบบไอ้นี่เกินไปอ่ะ เฮ้ยดีว่าหุ่นแตกนะ ตัวจริงมันอยู่ที่รถ
ริปเปอร์วางแบ็คหลังไอ้แบ็ค
ดีว่าคนแตก
ตายตายสวย
ดีว่าตาย
ยิ้วก่อนยิ้วก่อน
ไอ้ บ้าอยู่นู่นอยู่นู่น
สวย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 
แทนที่เราตัวเดียวหนึ่งหนึ่งโอ้โหเปิดตีเลย
โอ้โห
โอ
โอ้มาซีชุบอย่าง
้
โอ้กูไปขึ้นหุ่นอยู่
เร็ว โอ้หลุดระยะ
ไอ้เหี้ย โอ้โหไอ้เหี้ย โอ้ยกูดูกระสุนอยู่นะไอ้เหี้ย
ดีว่าคุณแตก
กูก็แตกเหมือนกัน โอ้มันเยอะมากอะข้างหน้า
ลุมยิงไหน ลุมยิงทั้ง
โอ้
โอ
ดีว่าสิ่งนี้
้
โอ้โหว้าไป
นี่ ตอนแบ็คอยู่ ช่วย โอ้โหแม่งยิงทีแตกเลย ตายป่ะซิปเปอร์ตายป่ะ
ยิงอยู่ยิงอยู่
ไม่ไอเปอร์ไม่ตาย ไอ้เหี้ยหุ่นมันไปจะเข้า
ตายตาย
point แล้วอ่ะไอ้เหี้ย โอ้กูแข่งไอ้สัตว์เหมยแม่ง เฮ้ยสวยโยโอ้โหไอ้เหี้ยแต่นิดเดียวเอ้ย
ตาย โอ้เต็มไม่เปิดติ
ไอ้เหี้ยโอ้โห
ตอนติ
ไอ้เหี้ย โหเหมยไอ้เหี้ยเหมยตอนนี้ติดกูเลยอะโอ้ แม่ง
ทั้งมึงทั้งกูโดนเหมือนกัน
ไอ้เหี้ย
ไม่ตาย
ต่างเกมไง
กูกลัวส้นตีนชิบหายเลยไอ้เหี้ยเอ้ยยื้อไว้ก่อนนะกูกำลังไปอยู่
ยื้ออยู่ยื้ออยู่
โอ้ยมัน
ริเบอร์ตาย
เราไม่อยู่ที่รถมันนะจะแพ้แล้วนะ
เดี๋ยวว่าคนแตก
สามไอ้เหี้ยไปเรื่อย
ฮีแบ็กอยู่ฮีแบ็กอยู่ฮีแบ็กอยู่ฮีแบ็กฮีแบ็กกูกับมึงกูกับมึง โหยแบ็กจับ
มันต้องดันรถเราอะหรือเปล่าเนี่ย
คุณแล้วล่ะ
เซนไล่เลยไล่เลยแม็กไล่เลยเซนอ่ะ
เมอร์ซี่
โอเค ไล่อยู่โอ้โหมันไม่ตายได้ไงวะไอ้เหี้ยแม่ง
กูเฝ้ารถมันอยู่นะ
ไอ้เหี้ยมันรอดนะเว้ยมันรอดนะเว้ย
ใช่กูก็เฝ้ารถมันอยู่เนี่ย
ดันรถอยู่
ริปเปอร์ตาย
สวยแบ็ค
อันนี้วงเดียวกันแล้วเหมยกิ้งเข้ามานะ
ยิงเซนอยู่
ฆ่าเหมยไม่ได้เหมยไม่ได้เอ้าพับเหี้ยนะ
ดีว่ามันตายดีว่ามันตาย
โอ้สวยๆถ้ามีอ่ะ
ไม่มีแล้วใช้ไปแล้วเมื่อกี้ฆ่าเซนฆ่าเหมยไปแล้วไง
โอ้ไปที่เลย
ฆ่าเหมยไปแล้วไอสัตว์ไอเหี้ยตัวน่ารำคาญที่สุด
เร็วรถเร็วสิเฮีย
ริปเปอร์ หลังรูเนี่ยโอ้ย
เฮ้ย
โอ้
ไอเหี้ยแม่ง
ย
จบไหมจบไหมจบหรือเปล่าบอกกูทีจบแล้วบอกกูที
โอ้ย จบแล้ว เฮียตึงชิบหาย
ไอเหี้ยแม่ง
โคตรตึงอ่ะหมื่นโหยิงเป็นหมื่นอ่ะดูดิ
โอ้ยมันขึ้นเป็นหมื่นแล้วนะไอเหี้ยแม่ง
โอ้โห
โอ้โหไอแบ็ค
โอ้ยไม่แปลกสำหรับกูไม่แปลก
เห็นปะ บอกแล้วออก damage มาวัดเลยดีกว่าไอ้เหี้ยมึงออกถึกไปแม่ง
มีของทุกชิ้นนี่คือมงกุฎ
ดูดิ แม่งยิงไงไอ้เหี้ย
หัวใจ
ไอ้โอ้โห
โอ้โหไปหมด
โอ้โห